สวัสดีค่ะ ชื่อพัทนะคะ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย Loughborough University สาขาวิชา Sustainable Design and Construction ค่ะ ซึ่งสาขาที่พัทเรียนเนี่ยอยู่ในคณะ Civil Engineering and Architecture ค่ะ โดยจะเกี่ยวข้องกับการออกแบบและการก่อสร้างอย่างยั่งยืน เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยกันนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปมหาลัยกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึก STEM Lab นะคะ แต่ละตึกที่เราเรียนเนี่ยก็จะห่างกันหน่อย แต่ว่าทุกตึกจะมีรถของแคมปัสรับส่งค่ะ ก็จะวนรอบแคมปัสไปถึงทุกตึกเลย ส่วนนี้คือตึก STEM Lab ที่เราเรียนค่ะ ส่วนมากจะเป็นวิชาคอมพิวเตอร์ แล้วก็วิชาบริหารค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เยี่ยมชมอาคารของคณะ Civil Engineering and Architecture เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเยี่ยมชมรอบรั้วมหาลัยกันค่ะ อันนี้คือมุมที่ดีที่สุดของมหาวิทยาลัยนะคะ เป็นเนินสูงแล้วก็จะเห็นวิวรอบรั้วมหาลัยเลยค่ะ อันนี้คือตึกคณะนะคะ ส่วนนี้จะเป็นตึกเดวิดวูฟสันค่ะ ที่มหาลัยมีชานมไข่มุกขายด้วยนะคะ สั่งเป็นชาไทย เป็นร้านเปิดใหม่ เพิ่งเห็นเหมือนกัน ก็ เราก็จะมาเข้าเมืองกันนะคะ จะกลับบ้านแล้ว ตอนนี้ก็ลงรถแล้วนะคะกำลังจะเดินเข้าเมืองค่ะ เมืองนี้ก็จะเป็น Market Town นะคะ จะมีตลาดแล้วก็มีร้านขายของเล็กๆ น้อยๆ เยอะมาก ส่วนร้านอาหารเนี่ยก็จะมีร้านไทย ร้านเกาหลี ร้านญี่ปุ่น แล้วก็อาหารหลากหลายเชื้อชาติเลยค่ะ นี่ร้านอาหารเกาหลีค่ะ นี่คือร้านอาหารไทยนะคะ ก็จะเหมือนร้านตามสั่งทั่วไปเลยค่ะ ซึ่งมีเมนูเยอะมาก ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดถึงอาหารไทย อันนี้คือใจกลางเมืองนะคะ ส่วนวันพฤหัสเนี่ยก็จะมีตลาด ตรงนี้ก็จะมีบูธ มีร้านขายเสื้อผ้า ร้านกาแฟ เหมาะสำหรับเที่ยวช้อปปิ้งค่ะ ส่วนใครที่อยากเข้าไปเมืองเดอร์บี้ก็สามารถนั่งรถทางนี้ได้ค่ะ ซึ่งเมืองนี้ก็จะสามารถไปนอตติงแฮม ไปเดอร์บี้ ไปเลสเตอร์ได้ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ส่วนนี้ก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีซูชิ มีข้าวหน้าเนื้อ มีเบนโตะต่างๆ แล้วเราก็มาถึงหอพักแล้วนะคะ หอพักที่พัดอยู่ก็จะเป็นหอชื่อ Luxurio จะมี Facility Fitness มีห้องปาร์ตี้ มีโต๊ะพูล มีส่วน Co-working Space ให้ทำงานแล้วก็ติวหนังสือค่ะ ส่วนใครที่อยากจัดงานวันเกิดงานปาร์ตี้ ก็สามารถติดต่อ Reception เพื่อที่จะจองห้องได้ค่ะ นี่เลยหอทันสมัยมาก มีเครื่องเกมให้ยืมด้วย มี Play ไฟว์ แล้วก็มี Xbox ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะคะ ซึ่งจะมีหลายห้องเลย